นะคะทุกท่านต้องมาผ่านจุดคัดกรองก่อนและหน้าเวทีแห่งนี้นะคะเป็นจุดคัดกรองนะคะแล้วก็
ถ่ายรูปเองเลยเหรอวันนี้
เราจะจำหน่าย ฉบับละ60 บาทกล่าวเปิดงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดจังหวัดจันทบุรีปีพ.ศ. 2500
ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ดิฉันนายสุวิชาทองแย้มนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีชาติจังหวัดจันทบุรีและผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันงานรวมน้ำใจให้กาชาด
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่าน ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทร์เหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี ตลอดจนสมาชิกเหล่ากาชาดทุกท่าน
ลำดับที่ 4 นะครับขออนุญาตเรียนครับ
ค่ะก็ยังมาช่วย ในฐานที่ว่าเจ้าของโรงแรมก็ปรบมือให้ด้วยนะคะสมาชิกเรานะคะก็ขอบพระคุณนะคะท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจมา ไปร่วมกันเปิดงานอัญมณีได้นะคะสวยสดงดงามมากๆเลย เงินสด 50,000 บาทค่ะ 80,000 บาทค่ะ
ทางอำเภอมะขามนะครับ
ได้ ว่าจะเกียงยืนเกียงอยู่
ลำดับที่ 23